เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาสืบเนื่องมาจากวันเกิด เดือนนี้เนี่ยเดือนกรกฎาคม เป็นเดือนที่ซุปเปอร์สตาร์เดือนคนดัง เดือนดารานักแสดงเกิดกันหลายท่านมากๆ เขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ย เป็นเดือนดาราเราก็เชื่อนะเขาบอกว่าอีกเดือนหนึ่งที่เป็นเดือนดาราที่ดาราเกิดเยอะก็คือเดือนธันวาคม กับกรกฎาคม 2 เดือนนี้เนี่ยแหละค่ะ ดารานักแสดงเกิดเยอะมากๆ และอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดที่หวานชื่นมากๆ เป็นวันเกิดของน้องภูวินนั่นเอง ซึ่งน้องภูวินเนี่ยนักแสดงซีรีส์วายนะที่โด่งดังมากๆ มีแฟนคลับ มีคนรักน้องภูวินมากมายค่ะ เฉลิมฉลองอายุครบ 22 ปีค่ะ โอ้โห ห่างจากพี่เล็กซี่ โอ้โห เยอะมากเลยนะ เรียกว่าหลายรอบด้วยกันนะฮะ ก็น้องภูวินอายุ 22 ขวบค่ะผู้ชม 22 ปีนะคะ คู่ buddy ของเขาอย่างน้องปอนค่ะ ก็ปอนภูวินเนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นคู่จิ้นกัน เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณ love นะคะ ก็หวานชื่นกันไปค่ะ ซึ่งน้องบอกว่าเขาก็มีการยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดด้วย เป็นวันเกิดคู่ buddy ที่สุด cute มากๆ ช่วงเวลาเที่ยงคืน 48 นาที ของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ หนุ่มปอนค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความในโซเชียล บอกว่าที่เป็นภาพขนมเค้กเนี่ยนะ เจ้าเขี้ยวกุดและเพลิงนวลนี่จากภาพยนตร์ How to Train Your Dragon ค่ะ ที่น้องภูวินเนี่ยได้มีโอกาสเป็นคนพากย์เสียงภาษาไทยในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ก็ในส่วนของโซเชียลอีกเช่นกันค่ะ ก็มีการโพสต์ภาพนะ น้องปอนเนี่ยบุกไปเซอร์ไพรส์ ถือเค้กแล้วก็เอาเค้กเนี่ยไปเซอร์ไพรส์น้องภูวินค่ะ เนื่องในวันเกิดอย่างที่บอกว่าครบรอบ 22 ขวบ 22 ปี เป็นคนไทยคนแรกค่ะที่ไป birthday เนี่ยแหละนะคะ เป็นคนไทยคนแรกค่ะที่ happy birthday น้องภูวินอย่างหวานชื่น ถามว่าทำไมหวานชื่นคุณผู้ชม เพราะคู่นี้เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะ ที่เราเชื่ออย่างแน่นอนค่ะว่าเขาทำงานร่วมกันแล้วมีความสุขมากๆ เป็นคู่ buddy ที่จริงใจต่อกันมากๆ รวมไปถึงค่ะ มีเขาเรียกว่ามีผลงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้เราได้เห็นให้เราได้ดูกันหลากหลายโปรเจกต์และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของน้องปอนกับน้องภูวินก็เป็นได้ แต่วันที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษพิเศษของน้องภูวินนะคะ น้องภูวินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับเยอะมากนะคุณผู้ชม แฟนคลับก็เข้ามาร่วม happy birthday แฟนคลับร่วมเข้ามานะคะอวยพรวันเกิดอย่างหวานชื่น รวมไปถึงค่ะ ในส่วนของเทรนด์ โซเชียลเทรนด์ X ต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีแฮชแท็กขึ้นมา ซึ่งแฮชแท็กเนี่ยลองเข้าไปดูได้เลยคุณผู้ชม น่ารักมากนะคะ เป็นแฮชแท็ก 22 Honey ภูวิน Day นั่นเองค่ะ ก็นี่แหละนะคะเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดผ่านแฮชแท็กผ่านโซเชียล เพราะปัจจุบันนี้นะคะ การอวยพรวันเกิด เราสามารถอวยพรได้หลากหลายวิธี อันดับแรกก็คือถือเค้กไปเซอร์ไพรส์แบบน้องปอนที่ไปเซอร์ไพรส์น้องภูวินแบบนี้แหละค่ะ หรืออวยพรผ่านโซเชียลต่างๆ ในทุกแพลตฟอร์มเลย เราก็สามารถเข้าไปอวยพรวันเกิดได้ ในโพสต์ของเจ้าตัวเนี่ยนะน้องภูวินเนี่ยเขาก็เล่นโซเชียลเนาะก็สามารถพิมพ์ข้อความไปอวยพรได้ หรือในข่าวต่างๆนะคะก็สามารถอวยพรได้ เพราะเราเชื่อนะว่าข่าวเหล่านี้เนี่ยแฟนคลับจะรวบรวมนะแล้วก็เขียนรวมไปถึงว่าแฮชแท็กอาจจะแฮชแท็กไปถึงศิลปิน คนที่เรารักก็เป็นได้ เหมือนข่าวในวันนี้เนี่ยที่เล็กซี่นั่งพูดอยู่เนี่ยนะคะก็สามารถอวยพรวันเกิดน้องภูวินได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะเชื่อแน่ว่าน้องก็อาจจะเห็นข้อความนี้ด้วย รวมไปถึงค่ะเข้าไปในแฮชแท็ก ปัจจุบันนี้แฮชแท็กเป็นการรวบรวมนะคะว่าข้อความเหมือนกัน ข้อความคล้ายๆกัน หรือว่ากิมมิคเรื่องราวเดียวกัน ก็ใส่ภาพโพสต์ภาพลงไปได้ โพสต์ข้อความลงไปได้นะคะ ก็หรือว่าอวยพรวันเกิดใส่ลงไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็เหมือนอย่างที่เล็กซี่บอกว่าแฮชแท็ก22 Honey The ภูวิน Day เนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานวันเกิด อีกหนึ่งเขาเรียกว่าไม่ได้มีพิธีอะไรยิ่งใหญ่ แต่เป็นพิธีที่อบอุ่น แต่เป็นความสุขที่อบอุ่น หาเปรียบเลยได้มายากมาก เพราะตลอดระยะเวลา 22 ปีเนี่ยเชื่อแน่ว่าปีนี้จะเป็นปีพิเศษของน้องภูวินอย่างแน่นอน คู่จิ้นของเขาคู่ buddy ของเขาอย่างน้องปอนเนี่ยตั้งใจมากๆกับการนะคะสั่งเค้กในแบบนี้นะคะในรูปทรงนี้เลยนะคะเจ้าเขี้ยวกุดเพลิงนวลเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่โด่งดังมากๆ โอ้โห กวาดรายได้แบบถล่มทลายในประเทศไทยเลยกับภาพยนตร์ How to Train Your Dragon นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะที่อยากให้หลาย ๆ คนไปดูด้วย เพราะฝีไม้ลายมือการพากย์ภาษาไทยเนี่ยของน้องภูวินก็ทำได้ดีมาก ๆ นะ รวมไปถึงเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือใครจะดูแบบ Original Soundtrack เนี่ยก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกัน เพราะตอนนี้รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ถล่มทลายเลยคุณผู้ชม และรายได้กวาดรายได้ไปกว่า โอ้โหหลายหลายร้อยหลายพันเนาะทั่วโลกเนี่ยเอาเป็นว่าค่ะ ใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถไปหาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ หรือจะฟังหรือว่าจะดูในฝีไม้ลายมือนะการพากย์ในแบบฉบับของน้องภูวินก็สามารถเข้าไปดูได้ใน part การพากย์ภาษาไทยนั่นเองนะคะอ่ะขอ Happy Birthday น้องภูวินนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ขอให้มีโปรเจกต์ใหม่ ๆ ผลงานใหม่ ๆ ให้เราได้ดูให้เราได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์วายในส่วนของละครหรือแม้แต่เพลง หรือซิงเกิลต่าง ๆ เนี่ยก็สามารถนะคะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องภูวินได้ด้วยเช่นกัน และที่สำคัญหลาย ๆ คนบอกว่าพี่เล็กซี่ หนูรองานคู่ หนูรอโปรเจกต์คู่ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม น้องปอนเนี่ยนะคะ ถ้ามีปอนปุ๊บก็ต้องมีภูวิน มีภูวินก็ต้องมีปอนค่ะ คู่นี้เขา ไม่แยกจากกันหรอกนะ เอาเป็นว่าฝากด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ผลงานเดี่ยว หรือผลงานคู่ ผลงานปอนด์ภูวินทร์ หรือผลงานของภูวินทร์เดี่ยวๆ ผลงานของปอนด์เดี่ยวๆเนี่ยก็สามารถไป support ได้นะคะ ทุกโปรเจกต์ทุกผลงานค่ะ เชื่อแน่ว่าน้องๆเนี่ยทำมาจากความตั้งใจ และก่อนที่จะลากันไปนะคะ ขอ happy birthday ค่ะ ขอให้น้องภูวินทร์มีความสุขมากๆนะคะ 22 ปีเป็น 22 ปีที่มีแต่แฟนๆรัก มีแต่แฟนๆชื่นชมนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ